เรื่องไอ้เหี้ยช่วยกันดีนัก
ช่วยเหี้ยช่วยกันดีนะ
เรื่องอย่างนี้ไม่เป็นเลยป๋าเนาะ
เรามาใส่เขาอยาก
เอาดูโอ้ยเสี้ยนทอดหมูเลยนี่
วันน้ำมันได้ครึ่งชั่วโมง
คือบอกน้ำมัน
พอพอเดี๋ยวมันออก
โอ้
พอก่อนเนาะ
มารอบนี้น่าจะได้กินเนาะ
พอจะได้แดกกันรอบนี้แต่ผมไม่ลงมือเองไม่ได้แดกหรอก ลงมือเอง
ถ้ากูไม่ลงมาเองก็ไม่ได้แดก
ไม่ได้แดก ถ่ายเลยไม่รู้ถ่ายเหี้ยอะไรกันนะ
ถ่ายอยู่ได้
ถ่ายเลยไม่รู้ถ่ายเหี้ยอะไรกันนะ
เนี่ยกระทะเดือดแล้วนี่
เดี๋ยวไปแป๊บนึง
นี่ทำไมวางเป็นระเบียบเรียบร้อยดีแต่ว่า
สองชิ้นพอ พอดูสองชิ้นพอ
โอ้โห
ทีละสองเนาะป่ะเนาะ
เออ
มาบอกได้กินแล้วเหรอมาแล้วได้กินแน่ทีนี้
กูว่าประมาณ3 ชั่วโมงอ่ะ ใครจะแดกก็มานะ มาไปเลยใครจะแดกก็มาปลาไหลก็มี
เออ
ปลาไหลมีปลาช่อนมีเดี๋ยวเผาปลาช่อนต่อ
นี่เห็นไหมต้มปลานิลอีกแล้วเนาะ
ต้มปลานิลเผาปลาช่อน
นี่
ทอดหมู
ไปทอดหมูก่อนตอนเนี้ย โอ้โห เนี่ยพอคั่วเฮาโอ้ยอนามัยขนาดพุ่น
โอ้เรื่องมาถุงมือมาตัวเราเอาเลย
ถุงมือไหนถุงมือพอคั่ว
อยู่ถุงมือผ้าศพอยู่
ถุงมือผ่าศพ ถุงมือผ่าศพ
ป๋าผ่านไหมเชฟครับ
โอ้ยผ่าละ ขาดถุงมือ
ถุงมือเนาะ
ถุงมือผ่าศพยังไม่เอามาเลย บอกเอาตับเอาไส้มาซกเล็กเหมือนไม่เอามา เอาตับเอาไส้มาซกเล็ก
โอ้ยเดือดแล้วดิ โอ้ย
ไฟดับ
วันนี้ป๋าคุมเกมเองนะครับ
แล้วก็
เออ
ย้ายมาเตาอีกเตาที่สี่กูก็นอนอีกตื่นนึง
เนี่ยเห็นว่าเขาก็คือเจ้าน่ะ
เตาที่ห้าได้กินลูกจิกมา เตาที่ห้าได้กินลูกจิกแล้วก็บอก
โอ้โห นี่ครับ ลูกพี่จัดการเองเลยวันนี้
ถึงจะได้แดกไง
<laughs> ถ้าไม่คุมเองไม่ได้แดกแน่ป้าบอก
มาตั้งใบคู่กันเหมือนเธอกับฉัน ที่ควรจะห่างกันไว้มึงอย่าไป
ยังเธอก็เหมาะสมแล้วที่ปวดใจ ฉันนั้นมันช่วยต่ำเกินไป
ฉันไม่มีสิทธิ์จะฝันเพิ่งอยากไป
ไม่ป๋าแป๊บเดียวเดี๋ยวผมทำแป๊บเดียว
วันนี้ประมาณแดก3 โมงเย็น3 โมงเย็นได้แดก
ถ่ายอยู่นั่นเลยนะ
ถ่ายอยู่เลย
วันนั้นไอ้ทอดแหนมไม่เห็นแรงอย่างนี้
โอ้สุดยอดเลยดู
สีเหลืองปะ
โอ้ยังเหลืองเลยอ่ะ
โอ้โห
โอ
กรอบหน้าดูมากเล้ย
เหลืองโอ้เหลืองโอ้เหลืองโอ้
ย ใครแล้วปะ
เมื่อคืนมาดิซุปมาสองคนมาจากไอ้บางปะอิน อายุ40อัพแล้วแม่งมันจับนี่จับมาเล่นตัวเอ้ยอะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ยโอ้ยช้างเย็ด
เล่นตัวเหรอปะ
ตัวด้วย
แกก็แก
แก ไม่เบิร์กไม่เวิร์ก
ป๋าไม่ตะโกนไปแล้วโหมึงไม่มีอะไรจะเสียแล้ว มึงให้เขาจับไปเหอะว่ะ
โอ้พ่อครัว เฮ้ย ปาด นี่ ใช้เตาแบบธรรมชาติมาเนาะ
ป่าไม้ไผ่หอมชุย
เออ
ใครอยากกินก็มา ไม่อยากแดกไม่ต้องมา
<laughs> โอ้เตาธรรมชาติน้องเนาะ ไม่ที่ได้ใช้เตาธรรมชาติมันเป็นอย่างนี้เขามาลัก
เด็กสมัยนี้จับเตาอย่างนี้ไม่เป็นแล้ว
ไม่เป็นปะไม่เป็นหรอก
แต่ว่า โมโหไผบ้านลักเต่าได้เลยเนี่ย
เตาเสีย
เต่าเสียพี่น้อง ลากขวัดสไลด์
ว้าพอคั่วไหมเอา มา
เด้อพี่น้องเด้อมานี่เด้อปลาเมียใหม่เด้อ
เบอ
งานแต่งปลาได้ป่ะเนี่ยปลาเมียใหม่
ใส่ร้ายกูอีกแล้ว
ไม่แล้วปะ
นี่
ปะบอกฉลอง
ปลา เขาทิ้งกู
ปะทิ้งเมียเหรอ
เขาทิ้งกู เลยฉลอง มาจากเวที
อุ้ย
มันไว้เลย ไปเห็นเขา ปล่อยควันบนเวที
ปะ ไม่ได้กินง่ายหรอก ไม่ได้กินง่ายหรอก
ว่าวันนี้จะได้แดกว่ะ กลับไปให้
โอ้มองไม่เห็นอ่ะปลา
หมอกมันขึ้นเหรอนะ
หมอกขึ้น เหลือ2ก่อนแค่นั้นแหละผมก็นึกว่าเหลือ3
ดูปะมันเต้นอีกแล้ว ดูปะมันเต้นอีกแล้ว
โอ้โหเพลงนี้ มันทิ้งเราปลาเพลงนี้
เป็นจะเรียกง่ายป่ะเชฟ
เรียกง่ายอยู่ครับผม
ป้าเป็นห่วง ป้าเป็นห่วงป้าเป็นห่วงหมูทอดที่มา ไม่เถอะเนาะ
ยัง
ป้าเป็นห่วงมากเลยตอนนี้
อย่างนี้นะกูลุกหนีเลย
ป้าร้านนี้ผ่านไหมครับ
ไม่ผ่าน
ทำไม
ลุกหนีเลยกูอ่ะ
อาหารช้ามาก
ช้ามากเลย จ่ายค่าน้ำเปล่า20กลับบ้านเลย
นี่ป้ากำลังต้มนะครับนี่กำลังหั่นนะครับนี่ เชฟอย่าเพิ่งลิ้นเยอะนู่นไปดูเตากันเชฟดู
เฮ้ย
ลูกค้ารออยู่
ไม่แดก
ไม่แดกเราก็ไม่แดกแล้ว
นะ
จ่ายค่าน้ำเปล่าจบเลย
น้ำเปล่า20 บาทกลับบ้านแล้วกู
ดูเชฟดิ
ไม่ลงมาไม่ได้แดกแล้วมั้งปลา
ไม่ละมั้งว่าเลย
ไม่
โอ้เหลืองอยู่
โชว์มันเลย
ใครนะ ใครที่มาขโมยนะไอ้เหี้ยนี่ป๋าด่ามาหน่อยครับ
มาเอาเยอะ
มาอีกเยอะ
ไม่ด่ามาเอาเยอะไอ้เลว
เตาก็เอาไป
เตาเอาไปกระทะน้ำมันล้างจานเอาของกูไป
ส
ของกูไปหมดเลยสไลด์ก็เอาไป
ไลด์ก็เอา โอ้โห เวนแท้ๆมาแล้ว
ไอ้เวร
จับเย็ดแม่ง
เย็ดตูดมั้งไง
มาอีกสุดนึงแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ ผักมาแล้ว โอ้โหเหลืองๆเลยสองตอนนี่อันนี้ใหม่จักหน่อยเนาะบ่เป็นหยัง
บ่ไม่
แจ่วสูตรเด็ด ทอดเสร็จแล้วพี่น้องดูดิอันนี้เหลืองๆนี่โอ้ยอันนี้ใหม่จักหน่อยพี่น้อง ใหม่จักหน่อยอันนี้ โอ้ย เหลืองเหลืองงามดำพร้อมพี่น้อง <laughs> ดูปะมันเรียนอีกแล้ว
โอ้ยไอ้เหี้ยแดงแต่เหล้าอย่างเดียวลิ้นอย่างเดียวเลยหมูแล้วก็ใส่ก่อนโอ้โหตายแล้วน้ำมันครึ่งชั่วโมงกินเหล้าสามแก้วเปียบสามแก้วเปียบ
นี่โหเพิ่งใส่น้ำมันตาโหเพิ่งใส่น้ำมัน
โอ้ตายแล้ว ตายไม่ได้แดกเดียววันนี้
เนี่ย
โอ้ไม่ได้แดกเดียวลิ้นแต่เหล้า
มื อทอดเติมอยู่ปะ
เติมอย่างเดียวเลย
ลองชิมมั้ย
ป๋าเชิญชิมได้เลยครับนี่เสิร์ฟแบบภัตตาคารเลยป๋า
ลองชิมแดกได้
แดกได้ก็แดก
แดกได้ก็แดกแดกไม่ได้ก็ต้องแดกเขามีอย่างเดียวนี่แหละหมูทอด
พอควายซิมกับลูกค้าได้อยู่
เฮ้ยพอควงมันมาซิมกับลูกค้านี่เป็นไงป๋าเป็นไงครับ
พอแดกได้
เฮ้ยพอครัว
ฮะ
บอกของลูกค้าของลูกค้า
เอาตี
ของลูกค้าโอ้ยป๋าดู
พอควายซิมแม่ง
มาชิมก่อนบางคนมาชิมไม่อร่อย
โอ้ยพอครัวมันซิมของลูกค้าได้ยังไงเดี๋ยวนี้ เข้ม
จับ แก้ว
นี่เป็นไงป๋า
แต่ว่าการหมักได้อยู่
เออ
อันนี้
นี่เห็นไหม
ไม่อร่อย ท่านป้าเมียบอกเลิกว่าท่านมันจัดชุดใหญ่อยู่ป่าไผ่เนี่ย
เฮ้ยเด็กเสิร์ฟ เด็กเสิร์ฟ มึงเสิร์ฟกับข้าวไม่ใช่เหรอ
เด็กเสิร์ฟโปรโมชั่นโปรโมชั่น
ป้าเด็กเสิร์ฟมากิน
ทั้งต้มปลาทั้งไอ้ทอดหมูกรอบโอ้เต็มไปหมดเลยมันนะ